เป็นต้นด้วย
ต้นด้วย
นะ
มอม่า
หม้อต้ม
มอสอะ
นะ
อะไร
มอ มอหนึ่ง
ว่ามึงก็หนีจากหมอเนี่ยอะไร <laughs> นี่มาม่าว้า
มานั่นของกินวะนะ
<laughs> เอาก็ของกินเนาะ
อ่าดิ
อ่ะ ขอไข่
คอน
ไข่ไก่
คอน
ขวด
โอ้ย
<laughs>
กวนเรา
ออ่าง
อ่างน้ำ อ่างน้ำนะ
โอ้ อย่าอย่าอย่า ตู้ซักผ้า
ออ่าง <laughs> โอ่ง
อ๋ออย่าอย่าอย่า ไม่ใช่ตู้ซักผ้าแล้วต่อเต่านี่หว่า
<laughs> ต่อเต่า
ตู้ซักผ้า
ไอ้มอด
ซักผ้าเออไม่ใช่ ต่อต่อใช่ไหม ดูเดียวว่า เดี๋ยว
ตุ่ม <laughs>
เอา เสียงระเบิด
อะไร
ตุ่ม
ตุ่ม
อืม
ต่อต่อ
ต่ออุ
กอไก่
กำลัง
ไก่
กำลัง
อุ้ย เขาเรียกกระหลังนี่เขาเรียกกอง
เออ
<laughs>
มาเลย
หอหีบ
อ๋อ อ๋อ
อยู่มือ
หอหีบหอ
หอดูดาว ถูกนะถูกนะหอดูดาวอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูก
หอหีบ
เออ
ฮีบ
เออ อะไรน้องปาย
ใช่แล้ว
หูอะไรเป็นหอ หอหีบ
เออ
พี่แมนเอาเลย
อะไร
<gasps>
รู้แล้วว่าแมนว่าแมนจะพูดอะไร
เอาดีๆเร็วเร็วหอหีบ
อืม หา
ฮะ
หา
อะไรหา
หา
<laughs> อะไร
หา
หาสิ่งของไง
หา ฮะ
ถูกแล้วไง
จอช่าง
อืม ทางแฟนแฟน
รถหอรถเนี่ย
รถแห่ชอช่าง
โอ้ย
เขาก็เป็นสิ่งของทำมาหากินได้ล่ะ
อืมอะไร
แค่นี้แหละแค่นี้แหละพอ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 